สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าทุกท่านอยากจะไปไหว้ขอพร เสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปังสำหรับช่วงตรุษจีนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าควรจะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพองค์ไหนนะคะ ให้ดวงมันเฮงมันปังขึ้นนะคะ วันนี้หมอรินมีไพ่ไหมทุกท่านเลือกสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สาม ให้ทุกท่านมีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ ก่อนที่จะดูเฉลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอรินโดยการกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์นะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงจะเลือกไพ่ไว้ในใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูไพ่หมายเลขหนึ่งไปพร้อมกันนะคะ วันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ แนะนำให้ไปไหว้ขอพรองค์พระยาครุฑนะคะ ถ้าทุกท่านมีบูชาอยู่ที่บ้านหรือว่าคล้องคอเป็นประจำอยู่แล้ว สามารถกราบไหว้บูชาองค์ท่านได้เลย แต่ในกรณีที่ไม่มีนะคะ ก็ไปกราบไหว้ณสถานที่ที่มีองค์ท่านอยู่ เช่น วัดหลวงพ่อวรานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง ช่วงนี้นะคะ คุณต้องไปไหว้ขอพรองค์พระพรหมสี่หน้านะคะก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะของพระพรหมสีหน้านะคะ ขนาดคนต่างชาตินะคะ คนจีนก็นิยมกลับมากราบไหว้ ฉะนั้นบางทีคนไทยก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยมีเยอะนะคะ ลองไปกราบไหว้ขอพรดูนะคะ ช่วงที่ขอให้คุณนะคะ มีสมาธิที่สำคัญขออะไรก็แล้วแต่พยายามขอทีละหนึ่งอย่างนะคะ ค่อยไปขอใหม่ และช่วงที่ขอให้คุณหมั่นปฏิบัตินะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลห้าไปด้วยนะคะ สิ่งที่คุณขอจะได้สำเร็จสำเร็จผลได้ไวขึ้น สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะ แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนอยู่แล้วนะคะ ให้คุณกราบไหว้ขอพรเช่นนะคะ เทพฮกลกซิ่วนะคะสองเทพเจ้าไฉซินเอียนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ สามเทพเจ้าเอ่อเทพกวนอูนะคะ หรือคุณจะไปกราบไหว้ที่วัดจีนก็เช่น วัดเล่งนายี่นะคะ วัดมังกรเสริมดวงชะตาได้นะคะ นอกจากเสริมดวงชะตาแล้วสำหรับบางคนมีความวิตกกังวลว่า ปีนี้เป็นปีชงหรือปีร่วมชงอยากจะไปไหว้ขอพรแล้วคุณก็ไหว้แก้ชงไปในตัวด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ไปครั้งเดียวได้ครบทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญสำหรับคนที่เลือกไพ่แล้วนะคะ ให้ไปกราบไหว้ที่สำคัญขอให้พรของคุณนะคะสำเร็จสำฤทธิ์ผลได้ไวขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะ